สวัสดีค่ะ พี่มิ้นจากร้าน mamie foto ค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ร้านนะคะ แล้วก็วันนี้พี่มิ้นจะขออนุญาตมาแนะนำน้องๆสำหรับใครที่มีกล้อง polaroid รุ่นเก่า อย่างเช่นกล้องตัวนี้ค่ะแนน polaroid ซุปเปอร์พันค่ะ หลายๆคนน่ะไปได้กล้องมือสองที่เป็นกล้องเก่าแบบนี้มา แต่ไม่รู้ว่ากล้องของตัวเองใช้ฟิล์มอะไร พี่มิ้นมี trick ในการเช็คฟิล์มที่ใช้กับกล้อง polaroid เก่าดังนี้ค่ะ อันดับแรก เปิดฝาตรงนี้ออกมาตริน จะมีรหัสบอกอยู่นะคะว่ากล้องตัวนี้ใช้ฟิล์มอะไร เดี๋ยวให้ดู นี่ อย่างกล้องซุปเปอร์พันของพี่มิ้นตัวนี้เนี่ยใช้ฟิล์ม SX70 ค่ะ การที่เราจะรู้ได้ว่ากล้องตัวนี้ทำงานหรือเปล่า แนะนำว่าให้หากลักฟิล์มเก่าของฟิล์ม SX70 มาใส่ดูค่ะ อันนี้คือกลักเก่าของฟิล์ม SX70 นะคะ ถ้าพลิกดูด้านหลังจะเห็นว่ามีแถบสีเงิน 2 แถบ จุดตรงนี้คือแบตเตอรี่ค่ะ ลองใส่ดูนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องทำงานแล้วใช่ไหมคะ สันนิษฐานได้เลยว่ากล้องตัวนี้ยังใช้งานได้ค่ะ แต่เพื่อความชัวร์ควรที่จะซื้อฟิล์มแบบใหม่มาใส่ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายออกแสดงว่ากล้องทำงานปกติค่ะ เราไม่ควรที่จะคาตลับฟิล์มเก่าไว้ในกล้องนะคะ เพราะประจุไฟที่มันเหลือค้างอยู่อาจจะทำให้กล้องพังได้ค่ะ กล้อง polaroid บางรุ่นใช้ฟิล์ม polaroid 600 ค่ะ กล้อง One Step 2 polaroid ที่หน้าตาวินเทจผลิตออกใหม่ ใช้ฟิล์ม i-Type และฟิล์ม polaroid 600 ค่ะ สำหรับกล้อง polaroid ที่ใช้ฟิล์ม SX70 จะสามารถใช้ฟิล์ม polaroid 600 ใส่ด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าจะต้องใช้ ND filter เป็นตัวลดแสงจาก ISO 600 ให้มาเป็น ISO 70 แล้วถึงจะสามารถถ่ายออกมาได้โดยที่แสงไม่โอเวอร์ค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปในการแนะนำฟิล์มสำหรับกล้อง polaroid เก่าแบบนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของ mamie foto กันด้วยนะคะ